กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ก็อยู่ในช่องของAproPro วันนี้อยู่ในแบบอะไรครับ
เบดวอ
โอเคเหี้ยแค่นี้แหละเปิดไปแค่นี้พอแล้ว
โอเคแค่นี้ละ
เออเขาไปเมียเขาไปเขามีเพื่อนเยอะแยะไงเพื่อนเพื่อนก็มีแหละไอ้เหี้ยแต่เพื่อนเพื่อนไม่รักแล้วไงเพื่อนเพื่อนมาหาเพื่อนมาแล้วเลยแล้วมึงกับกูเนี่ยโอ้
เพื่อนตายหมดแล้ว
โคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยโฟนเน็ตกากไว้นะ ครับ
ทำอะไรให้ทำอะไรแหมผมไม่ทำอะไรครับ
ให้เก็บเหล็กฮะ
ให้กูทำอะไรเนี่ย
มึงจะเก็บเพชรไหมล่ะ
แล้วทำไมกูถึงมีธนูเนี่ยไอ้เหี้ย เก็บดิไอ้เหี้ยกูเป็นหน้าที่เก็บเพชรอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยมึงก็เก็บเหล็กไปแล้วก็ลุย เผื่อมาล่อมาให้กูได้เฮียเพนกวินมาแล
เพชร้
ว
เหี้ย
กูบอกเลยเพนกวินเกมนี้แม่งโหดกว่าเพนกวินเกมอื่นอีก ไอ้เหี้ยแม่งมีสตาร์
สู้สตาร์บาวหน่อยเหี้ยมึงอย่ารู้
แม่ง มีสตาร์บาวเป็นไอดอลเลยไอ้สัส มีเพนกวินตัวหนึ่งจะมาฆ่ากูอะ
เหี้ยแฟนควินมึงรู้ว่าแฟนควินเป็นสายลับอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูขอฆ่าเพนกวินตัวนั้นก่อน
เชี่ย
โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยี่
เช ยเชี่ยเชี่ยโอ้โห
เชี่ยเชี่ย
เชี่ยต่อบล็อกไม่ถึงว่ะ
เชี่ย ไอ้เหี้ยเพนกวินเลือดน้อยแล้วแม่งหนีนะเว้ยระวัง
เชี่ยฉลาดขนาดนั้นเชียวแฟนควินมีสมองด้วยไอ้เหี้ย
นี่เราอยู่ยุคไหนกันแล้ววะ
คีเนเชียส แพนกวินบุกมาแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหบล็อกหลากสีนะมึงนี่โดนธนูกูสอยไปดี แทเพนกวินสีทองไอ้สัตว์โอ้ปลดล็อกฆ่าคน เพนกวินเป็นสัตว์กินเนื้อเพนกวินเป็นสัตว์กินเนื้อกินเนื้อกูแน่เลยมันกำลังไล่แดกกูช่วยด้วยช่วยด้วย
มันเปลี่ยนจาก
ช่วยด้วย
มันเปลี่ยนจากเนื้อปลาเป็นแบบนั้นแล้วเหรอวะ
ช่วย ช่วย ช่วยด้วย ไอ้เชี่ยมันอยู่บนหัวกูไอ้สัตว์ เพนกวินอันตรายโอ้ ช่วยด้วยมันกำลังจะต่อยกูตายอ่ะ อุ้ยโอ้ไอ้เหี้ยมันดักกูไอ้สัตว์โอ้ไอ้เหี้ยมันถือปืนโอ้ sniper rifle มาแล้วไอ้เหี้ยก็มาดิ เหี้ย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 ไอ้เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
เตียงเตียงเตียง
คิดว่ามึงเก่าขนาดนั้นเลยเหี้ยดูร้ายวันนี้กูจะเป็นโฟนที่ดุร้ายเหี้ยกูจะดุร้าย
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟเวอร์เรามีเพนกวิน slayer ด้วยวะ
โอ้เพนกวินตัวเบลเลอร์เลยมาดิสัตว์มาดิมาเลยมาเลยเอ้ย
ทำไมมันเยอะจังวะ
เหี้ย
ทำไมมันเยอะจังวะ
ฆ่ามัน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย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 โฟนเหี้ยโฟน
เอามีดไปจี นี่ตายอีกตัวหนึ่งกูฆ่าเกือบหมดแล้วไอ้หน้าที่ของผมแล้ว
โฟนมีเพชร9 อัน
เนี่ยมี15 อันนะ
ตอนนี้
ดูให้ตอนนี้มันเหลืออะไรกัน
มี15ละ ไอ้
ไอ้เหี้ย
ไม่ตกต่อหน้ากูเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยโปมึงดูการเสียสละนี้มึงเห็นว่าไอ้ตัวด้านหน้ากูอะ เฮ้ยไอ้จุดระเบิดเหี้ย
มันตาย
เรียบร้อย
โอเคมันตาย
ระเบิดสะพานไฟฟอนไง
ไอ้เหี้ยแค่คลิปเดียวนี่20 นาทีแล้วในเสร็จ
มืออยากได้คลิปประมาณละไม่กี่วิเปล่าไอ้เหี้ยแล้วก็ไปเล่นออนไลน์ไอ้เหี้ยได้เวลาจบคลิปยังเล่นเร็ว หาทางรอดเร็วโป๊เลือดเราไอ้นี่ป้อมประกันเรากำลังจะระเบิดแล้ว
โอเคต่อไปเป็นสุดท้ายแล้วนะทุกคน สู้ๆ
ใช่
อย่าตาย
แล้วดูทรงแล้วว่าเตียงน่าจะระเบิดว่ะ
ไอ้เหี้ยเลือดเหลือ10จะเอาเหี้ย อะไรวะ
คุณลวกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยราชาเพนกวินมาแล้ว
ควาย เหี้ยแล้วโบทำไงดี เหี้ยแล้วสะพานไบฟอน
เบสก่อนลัน
กูกำลังจะตายอ้าว เหี้ยตัวรอด เฮีย เฮียเฮียเฮียแล้ววิ่งแล้ว วิ่งต่อไปอย่าหยุดนะ เฮ้ยมันมีตัวเฮ้ยข้างมึงอะ โอ้ โอ้ my gosh โอ้ เฮ้ยกูยังรอดอยู่โบ Don't fucking run away from me!
โอ้
บาย
โหเหี้ยโพมึงไอ้สัส
เฮ้ยเหลือมึงคนเดียวแล้วว่ะ
มึงดูข้างหลังกู
เพื่อนเหลือมึงคนเดียวแล้วเว้ยในเซิร์ฟที่เหลือตายกันเกลี้ยงแล้วเว้ย
กูรู้ เดี๋ยวมึงดูข้างหลังกูมึงดูข้างหลังกูโอ้โห
โอ้โห นายทำมันได้ โอ้โห ไอ้เหี้ย วิ่ง มา จบเลยเหี้ย